วิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเวลาเราร้องเพลงนี้แล้วจะเข้ามาขนาดนี้
แฟนท็อฟฟี่
เฮ้ยใช่เหรอชื่ออะไร
ใช่คนนี้เหรอใช่น้องแพรน้องแพร
สวัสดีค่ะ
บอกงั้นไม่จีบแล้วน้องแพรใช่ไหมครับ
ใช่
น้องแพรมีลูกแล้วผมไม่จีบแล้ว
ฮะ
มีแล้วชื่อไหมไทยเฮ้ย อ้าวลูกแพรไหมไทยไง
เล่น
สดชื่น
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
พี่โปร่งโล่งสบายสะอาดมากเลยอ่ะ
ก็บอกแล้ว
ขอบคุณมากเลยที่แนะนำให้ใช้นะยาสีฟันสมุนไพรล้วนๆอย่างเงี้ยนะ
มันมี3สูตรไอ้ที่พี่ใช้เนี่ยสูตร original ดั้งเดิมใช้ซะใช้ซะ
ขอเลย
เอาเลย
ยึดเลยนะ
เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
เจ๋งมากเลย
จ้าเอ๋
โอ้โหตกใจเลยแผลแรก
ฟีฟี่
มารอนานแล้ว
ไม่เสียง
มารอนานแล้ว
เหรอ
เขาแอบมาหาตัวเองอ่ะ
จะฟัง ฟี่ร้องเพลงเหรอ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องฟังแล้ว
ทำไม
ไหนๆมาสองคนแล้วคู่รักใช่ไหมแปรงฟันสะอาดแล้วร้องเพลงคู่ให้ฟังหน่อยดิ
ใช่ใช่ดี
จะดีเหรอคะ
เอาผู้หญิงร้องด้วย
ไม่เอาร้องคนเดียวเดี๋ยวให้แพรฟังคนเดียวไม่เอาไม่เอา
เพลงคู่มันจะร้องคนเดียวได้ไง
อย่าให้ร้อง
แพรร้องเพลงคู่เป็นไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเก่งมาก
นิดนึง
ได้ค่ะ
นั่นไง
น้องก็โอเคแล้วพี่จะไม่ร้องได้ไง
โอ้โหพร้อมด้วย
เขาทำอะไรรวดเร็วเห็นไหม แบ่งกันร้องไปตัวเดียว
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายกรุงเทพนั้นดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้นั้นซื่อตามไม่ทันหรอกนะ ไม่ได้มาลวงใครใช่ไหม เมืองหลวงควันและฝุ่นมากเลย
ท่อนนี้มันต้องของพี่ฟี่เมืองหลวงไงของฟี่
ครับผมต้องเป็นผู้ชายร้องนะท่อนนี้
แพ้ร้องผิดอ่ะ
ใช่
ไม่ก็หนูร้องอยู่อ่ะพี่ทำไมฟีฟี่อย่างนี้อ่ะนี่ฟีฟี่อีกแล้วนะเห็นไหมว่าใครถือไมค์ใครถือไมค์
แพ้แรกถือไม้นะแต่ฟีฟี่ต้องเป็นท่อนของฟีฟี่เมืองหลวงควันและฝุ่นเนี่ย
นี่ไงไหนฟีฟี่ร้องใหม่ดิ
เมืองหลวง
นี่ไงแล้วมาบอกว่าเป็นท่อนฟีฟี่ได้ไงเห็นชัดๆว่าต้องเป็นท่อนของแพร ดนตรีมา ฟีฟี่ขึ้น
เมืองหลวงคนละสุดมากมาย
พี่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงกรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจพวกพี่ก็เองก็แพ้
มันไม่เข้ากันดนตรีเลยอะครับโอ้ แพ้มันดนตรีเขาเล่นมันไม่เข้ากับที่แพ้ร้อง
นี่พี่จะบอกว่าแพรร้องเพลงไม่ดีใช่ปะ พี่
แพรร้องดีมากครับแต่มันเล่นไม่ดีมันเล่นไม่ดีอะไรแปลงร้องเพลงไม่ได้เลยอีบ๊อบบี้
เอ้ย
ไม่ใช่ความผิดของเรา
ฟี่มานี่ฟี่มานี่ มองหน้า
ครับ
ใครร้องเพลงไม่ดี
เขา
ใครร้องเพลงไม่เพราะ ใครร้องผิดคีย์
เขา
ขอโทษหรือยัง
ขอโทษครับ
ดีมาก music มา ขึ้นตรงไหนอะ
แล้วแต่แพรเลยครับแพรอยากขึ้นตรงไหนเดี๋ยวดนตรีมันตามไปเองครับ